อัปเดตการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปี 65 นี้นะครับล่าสุดวันที่ 26 พฤศจิกายน 64 รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับคลิปนี้เข้ามาถึงแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมเรามาดูข่าวล่าสุดจากการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับซึ่งจะมีขึ้นประมาณสิ้นปีนี้หรือว่าต้นปีหน้านะครับผมขอขอบคุณแหล่งข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะครับที่ให้แหล่งข่าวมาโพสต์เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 64 นะครับรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่เมื่อไหร่นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนกำลังเตรียมเปิดรับสิทธิ์รอบใหม่ของปี 65 คาดว่าจะใช้ลงทะเบียนนะครับจะให้ลงทะเบียนภายในสิ้นปี 64 นี้อย่างเร็วนะครับผมถ้าอย่างช้าก็ ต้นปีหน้าปี 65 นะครับกระทรวงการคลังมีมติเห็นชอบให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพื่อความสะดวกกับประชาชนในการใช้จ่ายครับผมสำหรับหลักเกณฑ์พิจารณารอบใหม่กำลังอยู่ในขั้นตอนการหารือและพิจารณาอีกครั้งหากได้รับข้อสรุปอย่างไรจะเสนอคณะรัฐมนตรีโดยเร็วที่สุดครับเดิมนะครับมีผู้ถือบัตรคนจนอยู่ที่ 13.6 ล้านคนโดยคาดว่าจะรอบใหม่นี้จะมีผู้ลงทะเบียนเพิ่มขึ้นเป็น 15 ล้านคนนะครับผม อัปเดตข้อที่ 2 คือเกณฑ์การพิจารณาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เป็นอย่างไรนะครับคลังเผยหลักเกณฑ์เบื้องต้นของผู้ที่อยากได้สิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่ปี 65 ดังนี้นะครับคือรายได้ของครัวเรือนจะต้องมีจำนวนไม่เกิน 200,000 บาทวงเล็บเดิมมีการพิจารณารายได้เป็นรายบุคคลนะครับรอบนี้จะเป็นรายได้ รายครัวเรือนนะครับผมที่ 200,000 บาทนะครับในเงื่อนไขเบื้องต้นนะครับ2คือใช้หลักเกณฑ์เรื่องทรัพย์สินมาพิจารณาครับใช้หลักเกณฑ์เรื่องทรัพย์สินมาพิจารณา3คือหากไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถลงทะเบียนได้ที่จุดรับลงทะเบียนนะครับท่านผู้ชมที่ไม่มีสมาร์ทโฟนยังไม่ต้องกังวลนะครับผมจะมีหน่วยรับลงทะเบียนที่ เปิดหน่วยขึ้นมานะครับสำหรับท่านที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ4คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าจะต้องลงทะเบียนใหม่นะครับสิ่งนี้สำคัญท่านผู้ชมสำหรับท่านที่ถือบัตรคนจนอยู่แล้วจะต้องลงทะเบียนใหม่นะครับหรือว่ามีการทบทวนหลักเกณฑ์ใหม่อีกครั้งนะครับว่าท่านได้ผ่านเกณฑ์ในเงื่อนไขใหม่หรือไม่นะครับผม อัปเดตข้อที่ 3 คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับเบื้องต้นคือต้องมีสัญชาติไทยและมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีครับมีรายได้ไม่เกินกว่า 100,000 บาทต่อปีอันนี้สำหรับรายบุคคลนะครับรายครัวเรือนก็อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับผม3คือไม่มีทรัพย์สินทางการเงินหรือมีได้ไม่เกิน 100,000 บาทเช่นเงินฝากธนาคารสลากออมทรัพย์ตราสารหนี้นะครับ4คือไม่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อสังหาริมทรัพย์ตามกฎหมายหรือหากเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดินต้องมีบ้านหรือทาวน์เฮาส์ไม่เกิน25 ตารางวาครับไม่เกิน25 ตารางวา ห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 35 ตารางเมตร และกรณีเป็นที่อยู่อาศัยใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตร สามารถมีพื้นที่ได้ไม่เกิน 10 ไร่นะครับผม อันต่อไปก็คือหากมีการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตร สามารถมีพื้นที่ได้ไม่เกิน 1 ไร่นะครับผม อัปเดตข้อที่ 4 นะครับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำอย่างไรนะครับผม ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำอย่างไร อันนี้ก็จะมีข้ออัปเดตที่ว่าผู้ที่ต้องการลงทะเบียนสามารถเลือกธนาคารที่สะดวกได้ตามรายชื่อธนาคารดังนี้ครับ จะมีธนาคารธกส.ธนาคารออมสิน และธนาคารกรุงไทยครับ 3 ธนาคารด้วยกันนะครับธกส.ออมสิน และกรุงไทยครับผม อัปเดตต่อไปก็คือ แสดงหลักฐานยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ อันต่อไปคือกรอกข้อมูลในแบบฟอร์ม แจ้งข้อมูลส่วนตัว เช่นรายได้ ทรัพย์สิน หนี้สิน และอื่นๆ อันที่ 4 คือเก็บหลักฐานไว้ยืนยันการลงทะเบียนครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการลงทะเบียนเบื้องต้นนะครับผม แต่จะมีการลงทะเบียนจริง ๆ มีขั้นตอนอย่างไร จะมีการลงทะเบียนออนไลน์หรือไม่ ต้องคอยติดตามกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวล่าสุดของการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี 65 นี้นะครับ เร็วๆนี้เราก็จะทราบเงื่อนไขเพิ่มเติมท่านผู้ชม อาจจะในสัปดาห์2สัปดาห์นี้ หรือว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนสิ้นปีนี้เป็นอย่างเร็วครับผม อย่างช้าก็คือต้นปี 65 นี้นะครับผม ให้ใจเย็นๆนะครับ อันนี้เริ่มมีข่าวชัดเจนแล้วจากกระทรวงการคลังที่มีการประกาศออกมานะครับผม โอเคครับผู้ชมครับ หากมีความคืบหน้าอย่างไร ผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมสำหรับข่าวการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 นี้นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ